โอ้ยมาทำไม
ไล่ออกมาไล่ออกมา โอ้ยก็ได้หนูยอมนี่ละก็ได้หนูยอมนี่ละเนาะ แม่เขาเล็กก็เคยว่าเขากันแม่เขาเล็กเขาได้หีแดง ว่าจะเรื่องว่าหีแดง
มามามา
ฟังเลย ไม่หมดตาต้องถึงมาเหลือแค่ผู้มันก็แม่
บอกมันทีล่ะ โอ้ ขากเนาะแผนเนาะบ่ลูกบ่ย่อเลยเนาะ
อีนั่นสิตั้นน้องดึงที่ละเสียลูกเอ้ย
ว่าสร้างมัน
อายับคุยกับแม่นี่ยาเด้อลูกเด้อ อายับคุยเด้อวิญญาณ
โอ้ย ยังเบียดกันอยู่หันละเว้ย บอนดาละมันงัวหน่อยมีแต่งัวตัวใหญ่ๆ ไปเลยไปเลยไม่ต้องมากินเลย ไปไหม เร็วไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ย หมุนมัด เอา ไปหาแม่ สิมาหยาดกันกินอย่างอยู่นี่โอ้ย ออก โอ้ยหยาฉันสิบ่ย่างละล่ะค่ะ เอา <laughs> โอ้ยหนีหาแม่ ไปเร็วๆ ไปเลยไปเลย ไป โอ้ย โอ้ย
ได้หลายก็เลยอีหนังก้อน
ไปเลยไปเลย โอ้ยจะแม่นเว้ายากเว้ย
เป็นอย่างไรก็ท่านลูกกูอันนี้เราจ้าเราว่ามาบอก
ใส่ละเท่าไรงัวเอาบัดเมื่อเฮือนเสย พูด
นั่นแม่นั่นผูกให้นั่นเล็กเนี่ย
โอ้ย
ใส่ต้อพี่เด้อผูกใส่ต้อหยาแล้ว
ทางมันบ่ไปไสดอก โอ้ย มันได้จักเดือนแล้วเหรอ นี่
8 เดือน
โอ้ยบ่ทันพอปีอยู่
7 เดือนกว่าแม่นขึ้นหมู่บ้านนี่เอง
น่ะ
อันนี้พอดีกะว่าเที่ยวต่อไปก็เอาแม่ต้นนี้ให้มันขึ้นผ่านไปก่อน